ในคืนนี้ครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนครับ ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย กับคุณชายสิบตรีโชติวัฒน์ติ้วสุวรรณ
สวัสดีครับ ผมสิบตรีโชติวัฒน์ ติ้วสุวรรณนะครับ อยู่สังกัดสัมภวุฒิทหารบกครับ ปัจจุบันเป็นผู้เล่นทีมชาติอยู่ครับ
ต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีแฟนคลับนักกีฬาให้ความสนใจมากเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของหน้าตาและความสามารถ แต่กว่าที่ผู้ชายคนนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยได้นั้น ต้องเกิดจากความขยัน ความมีวินัย และมีสัมมาคารวะ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของชายหนุ่มคนนี้ครับ ที่ทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จ เราจะไปตามติดชีวิตของเขาในหนึ่งวันว่า เขาคือใคร ทำอะไรบ้างในวันนี้กับ Who i am
วอลเลย์บอลผมคิดว่าเป็นไม่ใช่งานอดิเรกไม่ใช่อาชีพครับ คือเป็นกีฬาที่รักเล่นแล้วแบบมีความสุขความทรงจำสมัยเด็กๆใช่ไหมครับ ก็ตอนเด็กนี่ค่อนข้างเกเรและดื้อมากครับ อย่างเช่นแม่ส่งไปเรียนพิเศษอย่างเงี้ยก็แอบหนีไปก็ไม่เข้าเรียนนะครับ ก็จะไปเล่นกับเพื่อนเตะบอลอย่างเงี้ยครับ ชอบเล่นกีฬามากกว่าครับ วัยเด็กก็จะอยู่กับกีฬาวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากที่บ้านเขาจะจัดแข่งกีฬาวอลเลย์บอลตอนเด็กเงี้ยพ่อก็จะพาไปดูอยู่บ่อยๆครับ ก็ตอนเด็กยังไม่ชอบครับ เพราะตอนรู้สึกว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่ทักษะยาก แล้วก็รู้สึกเหมือนกับเป็นกีฬาค่อนข้างออกในทางที่ผู้หญิงเล่นนิดนึงครับ เป็นชีวิตวัยเด็กปกติครับ เข้าเรียนปกติกลับบ้านปกติครับ พ่อกับแม่จะส่งไปเรียนที่โรงเรียนประจำครับ เป็นโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาชายครับ เป็นโรงเรียนชายล้วน เป็นของประถมนะครับ ก็อยู่ที่นู่นก็ไม่มีพ่อกับแม่คอยช่วยเหลือเหมือนตอนที่เราอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับเราก็ต้องคอยทำอะไรเองหมดทุกอย่างครับก็ เป็นครั้งแรกที่ชีวิตต้องทำอะไรเองตอนเด็กสมัยเด็กๆนะครับ ก็ถือว่าลำบากพอสมควรครับตอนเช้าเงี้ยเราตื่นมาตั้งแต่ตีห้า ครูที่หอเงี้ยครับเขาก็จะบังคับให้อ่านหนังสือก่อนไปโรงเรียนครับ ก็พอมาโรงเรียนก็ จะมาจองสนามดีดลูกแก้วครับ <laughs> วีรกรรมครับก็มีชกต่อยกับเพื่อนบ้างหลังโรงเรียนอย่างนี้ครับ <laughs> ก็ตามภาษาโรงเรียนผู้ชายครับ ตอนเด็กๆนี่ ไม่มีความฝันที่อยากเป็นนักวอลเลย์บอลเลยครับเมื่อก่อนอะไรดังเนี่ยผมจะติดตามแล้วก็ทำตามหมดครับอย่าง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่สมรักได้เหรียญทองผมก็อยากเป็นนักมวยเหมือนพี่สมรักก็ฝึกมวยแต่ฝึกเองอยู่ที่บ้านครับ แต่ว่าฝึกในทางที่ผิดฝึกแล้วเอาไปต่อยกับเพื่อนอย่างนี้ครับหลังจากมวยไม่ได้แล้วก็ไปเล่นบาสครับเพราะตอนเด็กนี่จะสูงอยู่อันดับต้นๆของห้องครับก็ไปเล่นบาสแล้วก็รู้สึกชอบครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไม่ชอบกีฬาวอลเลย์บอลเลยนะครับผมคิดว่าเป็นกีฬาที่ทักษะยากครับ แล้วแบบขี้เกียจฝึกครับเพราะมันเป็นยาก แล้ววันหนึ่งพักเที่ยงเงี้ยเพื่อนเอาลูกวอลเลย์มาแล้วก็ชวนไปเล่นขำๆกันอย่างเงี้ยครับก็เลยไปเล่นกัน เสร็จรู้สึกว่ามันสนุกอะครับพอได้ลงไปเล่นแล้วมันสนุก แล้วก็มีเสียงประกาศ ตามสายของโรงเรียนนะครับ ว่ารับสมัครนักกีฬาวอลเลย์บอลชั้นม หนึ่ง ไปแข่ง คัดภาคอีสาน ผมก็เลยแบบสนใจขึ้นมาก็เลยแบบ เดินเข้าไปในห้องที่ ประกาศให้ไปอะครับ ไปสมัคร หลังจากมัธยมต้นก็เล่นเล่นวอลเลย์บอลจริงจังมาเลยครับ แรงบันดาลใจอะครับ ก็คือตอนแรกผมคิดว่าเข้ามาซ้อมแบบสนุกสนุกเดี๋ยวม หก ก็คงเข้ามหาลัยก็คงเลิก แต่ว่า อาจารย์เจริญพรหมทองอะครับ เห็นแวว แล้วก็เอาผมไปติดตามไปด้วยในแมตช์ที่รุ่นพี่แข่งเนี้ยครับ แล้วผมยังไม่ติด ก็เอาผมไป ไปตามสถานที่แข่งด้วยเพื่อเอาไปดูแมตช์แข่งขัน แล้วผมก็เห็นคู่ต่อสู้ เป็นทีมโรงเรียนที่แบบเคี่ยวคอยแบบแข่งกันเองอะครับ เป็นคู่แข่งกัน แล้วผมเห็นเขาเก่งมากครับทีมโรงเรียนผมสู้ไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมอยากเอาชนะทีมนี้ให้ได้ครับผมเลยกลับมาแล้วก็ ตั้งใจฝึกซ้อมมากขึ้นครับก็ใช้เวลาเป็นปีครับ แบบเวลาที่ผมเริ่มวิ่งเนี้ยครับเป็นแถวทีมเขาจะวิ่งเป็นแถวกันนะครับแต่ว่าผมจะนึกถึงทีมเนี้ยเป็นทีมแรก แล้ว แล้วแรงบันดาลใจแบบอยากเอาชนะมันเกิดขึ้นมาครับเหมือนสารอะดรีนาลีนในร่างกายหลั่ง แบบผมไม่วิ่งรอแถวนะครับผมจะวิ่งนำหน้าเพื่อนให้ครบก่อนเนี่ยครับวิ่งเร็วกว่าเดิมครับ เหมือนความตั้งใจมีมากขึ้นครับ ทีมเขาก็จะเป็นทีมที่เก่งอันดับหนึ่งของประเทศเลยครับก็มีชนะบ้างแพ้บ้างครับจะสลับกันครับตอนที่ผมอยู่มัธยมชั้นปีที่ห้าครับแมตช์ Power ครับทัวร์นาเมนต์ ผมเอาชนะเขาได้ในการคัดภาคอีสานครับ และเขาไม่ได้ไปแข่งรอบประเทศเป็นแมตช์ที่ดีใจที่สุดแล้วครับ ตอนมัธยมนะครับในเรื่องของหน้าตานะครับ ก็ตอนแรกก็เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงหรอกครับเพราะเรายังดูไม่ดูไม่เป็นครับแต่ว่ามีรุ่นพี่มาแซวแบบเรียกชื่อเราอย่างเงี้ยครับน้องชายน้องชายอย่างเงี้ยเราก็กลับไปบ้านกลับไปเล่าให้พ่อฟัง ว่าเออมีรุ่นพี่ผู้หญิงมาแซวนะ พ่อก็บอก หน้าอย่างเองเนี่ยเหรอจะมีอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมันก็มีแบบพอขึ้นมามัธยมปลายอย่างงี้ครับก็จะมีแบบรุ่นน้องแบบเวลาเราเดินไป ตามสถานที่อาคารเรียนเงี้ยครับก็จะมีรุ่นน้องแบบคอยตะโกนเรียกชื่อแซวอะไรเงี้ยครับ ก็มีบ้างครับตอนที่ผมก้าวเข้าไปเล่นกีฬาวอลเลย์บอล ผมไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่เลย แล้วพ่อแม่ผมอ่ะก็เลยแบบ จะไหวเหรอไปไปตีกอล์ฟกับพ่อดีกว่าแต่ผมดื้อยังดื้อเหมือนเดิมครับตั้งแต่เด็กๆอยากได้อะไรก็ต้องเอาต้องทำให้ได้พอมาเล่นกีฬาวอลเลย์บอลก็ต้องแบบก้าวเข้ามาแล้วก็ต้องทำให้ได้ครับ
Hey,